สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้โห เจ้าภาพเพิ่นเล่นแบบนี้เลยครับ เพิ่นยังอยากได้ตามแผนหนึ่งอยู่ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ สระน้ำด้านข้างเลิกพี่น้อง ขุดว่ามัน 15 เมตรอยู่ ยังเลิกครับ เพราะว่าถ้าได้เหลี่ยมนั่นนะ หันหน้าเข้ามาถึงวัดมันจะงามครับ เพิ่นบอกว่าอยู่หม่องท้ายรถนะ หม่องท้ายรถบดนั่นแหละ แผนสองก็คือถ้าหม่องนั้นบ่ได้ครับ เพิ่นว่าสิเอาถึงนี่ เพราะว่าหม่องนี้นี่รถบ่ติดอยู่แล้วครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ อยู่เทิงเนินครับ น้ำบ่ได้ขัง แต่ปัญหาคือว่าเวทีหมอลำอยู่สูงกว่าคนเบิ่งบัดทีนี้ ก็น่าสิโอเคขึ้นอยู่ครับ ถ้ามื้อนี้ฝนบ่ตก มื้ออื่นสวยๆ ครับ ทางเจ้าภาพบอกว่าจั่งตั้งฮ้านได้บ่ ตามแผนเดิมเฮาก็คือว่าสิตั้งจักโมง 2 โมงเช้าก็ว่าสิลุยเลย บ่ต้องพ้อแดดพ้อหยัง แต่มาคิดพิจารณาแล้ว ถ้าดินยังบ่แห้งบ่แน่นดีปานใดก็ อยากให้เจ้าภาพเตรียมสถานที่ให้มันเรียบร้อยก่อนครับ ตั้งเที่ยงหรือบ่ายโมง เฮาก็ตั้งทันแล้วตอนเนี้ย ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางหมดแล้วครับ ว่าไงนี่คุยกันนั่น ว่ารอให้ฮอดจากบ่าย 3 บ่าย 4 โมงกันให้ดินมันก้ามกว่านั้นก่อน มื้อมาวังตอนพวกเขามาฮอดนั่นกะ ดินยังเหนียวๆ อยู่เลยครับ ตอนนี้ถืกลมถืกแดด เริ่มก้ามแล้วครับ โอ้ แต่มื้อแลงคือจั่งจิหนาวคักอยู่ดอก เพราะขนาดนอนวังใดนี่ยังหนาวเลยครับ โอ้ ลมวีวีเลย ดีขึ้นเป็นลำดับลำดับอยู่ครับ ลดลงไปแบบนี้แล้วก็ได้แดดมื้ออื่นเช้าอีกแดดหนึ่งครับ น่าจะดีขึ้น บ่รู้ว่าเจ้าภาพเราเพิ่นที่บดอัดจักรอบ ต้องเบิ่ง ครับ อันไหนครับป่ะ
ตั้งไม้ตามไม้ไผ่เพิ่นสองอันที่เรามีก็อยู่กอง
บ่ครับ เพิ่นให้ตั้งตรงมาพี้นะ ครับ
เรียกว่าไม้ตัวนั้นบ่แม่นเลย แต่ว่าสังกะสีเฮาสิพอบ่ล่ะ
กะซอยๆ กันซั่นแหล้วครับ
พูดแล้ว
บ่พอ ถ้ากว้างแบบนี้มันต้องสองคันนะที่จริงอะ
นั่นแหละ
ไม้นั่นนะ
นี่ไม้ไผ่นี่
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่นี่
แม่น นั่นแหละครับ หน้าเวทีเขาอะ
แม่น หน้าเวทีเขาอยู่ไม้ไผ่
ครับ อยู่ไม้ไผ่
นี่นะ
ครับ ใช่ครับ
เขียวๆ ตรงนี้นะ
ครับ
สังกะสี
ตรงไปเสาไฟฟ้าน่ะ ประมาณนั้นน่ะ ตรงไปเสาไฟฟ้า
แล้วมันก็เป็นตามด้านนึงนี่แหละป่ะ แค่เอาสังกะสีเขาปิดซอยข้างสองข้าง
สังกะสีเขาก็สิแผ่นหนึ่ง
ครับ ก็แค่นั้นแหละ อันมาสุดนี่ได้เท่าใดก็เท่านั้นตัว
อันนี้โอนอยู่หั่นคือไว้ถ่ายไว้รถเขาน่ะ
ครับ
แล้วจอดกันไว้นี่วัด
บ่ อันใดบ่จำเป็นก็บ่ต้องลงมาเลยครับ มื้อเช้านี้ให้เป็นตาย้านนะ
เอาตรงแน่นๆ น่ะ
หารถเบาๆ มาแล่นเล่นเบิ่งจักคันได้เพียงนะครับ คันใดที่ได้เป็นหนูทดลองเนาะเนี่ยเนาะ แต่ก็คือสิบ่ลองมื้อนี้เลยนะครับ ก็สิลงมื้อเช้าพุ้นล่ะ ได้ความมั่นใจกว่านี้จักหน่อยก่อน แต่ตอนนี้ก็ใจซื่นขึ้นมาน้อยหนึ่งแล้วครับ นี่ขนาดฮอยรถกระบะเด้พี่น้อง ครับ แต่ลงไปเลิกกว่านั้นบ่ได้ หม่องนั้นเพิ่งถมใหม่ครับ เพิ่นว่าแฮ่ง ก็น่าที่โอเคอยู่นะครับ คิดว่าเนี่ย พอบดมาแล้วก็เริ่มเห็น รู้สึกถึงความแน่นขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ ก็ภาวนาอย่าให้มีฝนมีหยังลงมาอีกครับ มื้ออื่นเช้าก็ขอแดดจัดๆ ก่อน เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ